ก็คือหวานช่วงนี้ครับไม่เปลี่ยนครับหวานมันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันมันหวานกว่าเดิมไหมหรือว่ามันแบบหวานอ่าผมว่ามันก็เราก็คอยให้ความหวานตลอดนะฮะแต่มันก็เราก็ชิวๆกันนะพี่มันก็นผมคิดว่าทุกวันมันก็เป็นวันของเราอยู่แล้วเลยฮะย้อนกลับไปวันแรกที่เริ่มคบกันจนวันนี้คือเราให้เลเวลความรักของเรายังไงบ้างคะผมว่ามันมันมีหลายอย่างนะมันก็แบบตอนแรกอาจจะเริ่มจากการที่แบบเรา ตามจีบเขาเริ่มจากแบบรักในกองถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรครับพอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนเราโตขึ้นด้วยครับต่างคนต่างช่วยเหลือกันคอยซัพพอร์ตกันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือว่างานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนโตขึ้นโตไปด้วยกันอะไรเงี้ย <laughs> ครับบขาดูพูดเก่งดึ้โอ้ใช่ครับก็อยู่กับคนพูดมากครับก็ต้องก็ต้องซึมซับบ้างเขาพูดเก่งหรือวันเก่งว่ากัน พูดเก่งครับพูดเก่งแต่คือแต่คืออยู่กับผมไงผมก็เป็นชอบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี <laughs> ้ยเขาก็จะเหมือนแบบซุมซัาอะไรบางทีแบบเวลาไปทํางานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเรียนรู้จากเราเนี่ยแหละคือเราละลายพฤติกรรมหรือชี่ได้เรียบร้อยไม่เหรอครับบางทีมันมีงานหลายๆงานที่เราทําด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่เราได้แบบ เหมือนเหมือนเขาก็ได้ฝึกสกิลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยๆกันพูดอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะแบบเรียนรู้กันไปเห็นจะมีคลิปนึงที่หลายคนชอบแบบมาบ่นว่าไม่ค่อยกดไลค์ไปกดไลค์แต่สาวๆอ๋อเขาแซวเขาแซวแซวเฉยๆเขาแซวฟ้องไงฟ้องเหมือนเราไปไลฟ์ไลฟ์ในทิกตอกอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราจะชอบไลฟ์กันเป็นประจำอยู่แล้วในในในทิกตอกของเราสองคนแวันนั้นเขาก็เหมือนฟ้องฟ้องคนดูว่าพี่ก๊อตเขชอบไปแบบว่าผมมาชอบไปแบบ อ่าไปไลฟ่สาวๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นผ่านมือไปเฉยๆผ่านเลื่อนๆอะไรไม่มีมีไรไม่ไม่มีไรครับไม่มีไรเขาก็แซวเล่นอะเลยแล้วเขาเคยบ่นมาก่อนหน้านี้ไหมคะไอเงี้ยนะฮะแบบเคยแบบบ่นมาก่อนมาถึงเขามาฟ้องผ่านไลฟ์ก็บ่นบ้างบ่นบ้างแต่มันเป็นแบบแซวเล่นมากกว่าเลยก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรอะไรับจริงๆเขาไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงผมว่า ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบแซวๆมากกว่าอะไรย่างเงี้ยครับที่น่ารักขึ้นยังไงบ้างคะตั้งแต่พบกันมาตั้นแตกก็เหมือนเดิมน,นนะผมก็น่ารักผมว่าน่ารักเหมือนเดิมอนะไรย่างเงี้ยแต่เขาพอเขาได้แบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นอนะไรย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นหลายๆมุมของเขาแล้วเาก็แบบเออเราก็ไม่เคยเห็นมุมนี้เนาะดีนะอะไรย่างเงี้ยมุม,ม,มไหนที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่แบบเฮ้ยหรือที่มีมุมนี้ได้หรอ จริงๆเขาก็เขาก็มีหลายๆมุมท like cool ี่ผมว่าในในสื่ออะไรเงี <S <S ้ยไม่ค่อยเห็นแต่เราเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ไม่เล่าดีกว่าเ็เป็นมุมน่ารักน่ารักโกโก้ตลกตลกแหละอะไรเงี้ยครับใช่ไม่มีอะไรมุ้งมิงแมเสียมุ้งมิงมิ้งมิงมากเสียงสองเสียงสามอะไรใช่ครับเป็นคนมุ้งมิงแล้วก็ขี้อ้อนมากอะไรอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาอยู่หน้าสื่อเขาจะแบบ คลิปคู่หน่อยนิ่งๆแต่เราชอบใช่ไหมเวลาเขาพูดเสียงชอบชอบชอบหมดแล้วครับชอบหมดอะไรก็ได้ครับตองมีเสียงสองเสียงสามบ้างไหมก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างมีอยู่แล้วมีคำเรียกแทนกันอะไรยังไงแบบสับเฉพาะเราสองคนก็จะเรียกกันแบบเรียกกันแบบเบบี้อะไรอย่างเงี้ยครับเรียกกันเบบี้ ยูเขาเธออะไรที่รักอะไรเงี้ยปกติครับว่าสุดท้ายเลยนะที่รัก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 เบบี้เบบี้อะไรเงี้ยจริงจริงหลายคู่แฟนคลับด้อมเราก็ยังอยากเห็นผลงานคู่กันครับตอจะมีโอกาสใหม่คือจริงๆอ่ะมันก็มีมีงานที่มันติดต่อมาเป็นแบบคู่กันอะไรเงี้ยมีอยู่แล้วครับแต่ว่า คือทั้งนี้เราสองคนก็กําลังดูด้วยคาแรคเตอร์ด้วยบทอะไรเงี้ยครับบางทีมันอาจจะยังไม่คลิกเท่าไหร่เพราะบางทีมันบางเรื่องมันจะเป็นแบบดราม่าอะไรเงี้ยมากๆแล้วเราก็แบบเหมือนในชีวิตจริงของเรามัน มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เซเยสไปแต่ว่าทั้งสองคนนะทั้งเราทั้งเขาก็มีผลงานให้ทุกคนได้ดูอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้อัปเดตอะไรเงี้ยก็ไปดูในไลฟ์ของเราก็ได้นะับพวกเราไลฟ์บ่อยแสดงมันก็มีติดต่อเข้ามาบ้างแหละแต่ว่ามีมบ้างครับแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไไดเยอะมากอะไรเยเพราะอย,าอย่างอย่างตัวผมเองเราก็ยังมีซีรีส์ที่ค้างอยู่อะไรเงี้ยครับก็ต้องถ่ายนี้ก่อนส่วนเรื่องคิวอะไรเงี้ยดีวก็เดี๋ยวเ็ต้องดูทีคือดูไลฟ์อะไรเงี้ยมันจะฟินกว่ากดู ผลงานอยากเห็นแบบบางทีไม่ได้เห็นคิดถึงอะไรเงี้ยจะดูได้ที่ไหนแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราก็จะไลฟ์บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับอยางเป็นคอนเทนต์ติ้งสอยอาไเงี้ยมันน่ารักมันช่วยกันคิดไหมฮะหรือว่ามันธรรมชาติเลยผมว่า <ๆ S 2> มันก็เป็นตัวของตัวเองเลยเป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้เซตอะไรอยู่แล้ว<ม>ก็ไลฟ์นะก็ไปไลฟ์ไลฟ์เสร็จก็เ,กเออคนดูก็ชอบแล้วก็ตลกเหมือนพอมันเขาได้เห็นมุมหลายๆมุมที่เขาไม่เคยเห็นในในทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความน่ารักอะไรเงี้ยมากกว่า โอ้หลายเทคนะฮะเนี่ยเขาไม่หลายเทคผมเนี่ยหลายเทคนะกว่าจะตรงจังหวะเนี่ยใครจะขอใครยัดย้อยทำมากันเป็นน้องคือจริงๆก็ทั้งสองคนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเขาก็จะอเล่นคอนเทนต์นี้ไหมเพลงนี้ตลกดีนะเพลงนี้สนุกดีลองดูล้วก็ก็ได้แต่ให้ให้ฝึกก่อนนะขอขอหลายเทคก่อนนะอะไรกปกติก็จะไม่เต้น ไม่ค่อยอะไม่ค่อยแต่อันนี้มันไม่ได้ยากมากไงพี่มันก็เรียนรู้ได้ก็เป็นพอน้องเราเราชอบเจ็บบีใช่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 แต่ก็มีโมเมนต์หนึ่งน้องที่แบบเราแอบห่วงน้องใช่ไหมกับการแต่งตัวเองในสิ่งต่างที่แบบรถไฟอ๋อใช่ใช่ใช่ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างคือคือคือเขาไม่ได้แต่งตัวแบบโป๊อะไรอยู่แล้วแต่บางทีมันเหมือนแบบเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะว่าวแวมแวมบ้างอะไรเงี้ยเขาจัดให้ไม่ได้มีอะไรเราเราห่วงแบบ คือจริงๆผมว่าในเรื่องพวกนี้ครับเขาไม่ค่อยได้ทําตัวให้เราได้รู้สึกห่วงอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างเรื่องการแต่งตัวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีสไตล์ของเขาที่ชัดเจนมากๆอย่างเงี้ยเราใช่เขาไม่ได้เป็นแนวเซ็กซี่เขเป็นสายหวานอะไรเงี้ยเราก็เลยจะไม่ได้วอรี่เรื่องนั้นเท่าไหร่แต่ถ้าแล้วมีลิมิตให้เขาไหมว่าแบบว่าได้แค่ไหนอะไรโอ้โหไม่ไม่ได้มีเลยครับแต่คือเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเขาก็จะแต่งตัวมิชิดอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้วอรี่เรื่องนั้นเท่าไหร่แต่เราอยากมาลุคที่มันแบบอาจจะมมีีีอแแบบบบย่าาเเ้รรส์กันว ไมเปลี่ยนเธออะไรเงี้ยก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างแบบว่าอย่างอย่างเช่นบางทีแบบชุดกีฬาอะไรเงี้ยถ้าสมมุติเราต้องไปแบบฟิตเนสอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องมีเสื้อคลุมบ้างใส่ให้มันเพราะมันมีเจอคนด้วยไงอะไรเงี้ยครับหรือว่าไปไปเดินห้างอะไรเงี้ยอาจจะต้องตัวแต่งตัวให้มันดูแบบมีชิดหน่อยเราก็เนียนเหมือนกันหัวดูหัวมากเหรอครับแต่แต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่เขาห้ามมาใอ่เสื้อไหมเขาห้ามอะไรนะเขาห้ามมาโชว์กล้ามไหมเอ่อ ก็ผมก็หลังๆก็ไม่ค่อยได้โชว์แล้วแหละแต่หมายถึงว่าเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยครัใช่แต่ว่าเกรงใจเขาก็เกรงใจนิดนึงนนิดึงใครกลับไปหักดูนะขึ้นี่ยข่าวหรือเปล่าไม่เวลาสำหรับว่าอย่างเวลาตอนห้ามห้ามน้องอย่างเงี้ยน้องเขามีท่าทียังไงบระาณว่าเฮ้ยเปลี่ยนองเปลี่ยนเลยไหมหรือว่าเขาก็ก็แบบบางบางชุดเงี้ยบางทีมันอาจจะดูแบบรัดรูปไปหน่อยอะไรเงี้ยแล้ก็จะบอกเขาว่าเอ้ยใส่เสื้อคลุมไหมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ไปหยิบกระสช่ ใช่ครับใช่ใช่ไม่ยอมรับแต่ว่า้องห่วงก็ต้องห่วงนะพี่เนาะใช่ต้องมีแหละเหมือนที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเรื่องแบบให้ทะเลาะอะไรกันแบบนี้เลยเนาะคือจริงๆมันก็อาจจะมีบ้างผมว่าเป็นเรื่องปกติเนาะมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าพวกเราก็พยายาม ปรับความเข้าใจกันไปไเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ม,มีมีอยู่แล้วครับเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ได้มีรุนแรงเขาไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเวลาน้องอนอะไรง่ายสุดล้อง่ายสุดจริงๆเขาชอบเป็นคนค่อนข้างแบบมีความงอนง่ายอยู่แล้ว <c oughs> แต่แบบเป็นงอนแบบตลกตลกน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยะคระับไม่ได้งอนซีเรียสมาก <c oughs> เราก็จะแบบตอนแรกเราไม่รู้ <c oughs> เราไม่ค่อยรู้เรื่องไงบางทีเป <c oughs> ็นผู้ชายก็จะแบบ เอ weight, why you ๊ะทำไมพูดแปลกๆคงไม่ได้เป็นไรหรอกมั้งเพราะเนื้อหาในการที่จะงอนมันก็คงไม่ได้ซีเรียสมากอะไรเงี้ยแต่เราไปคุยไปคุยมาอ้าวงอนนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบก็พาไปกินขนมอะไรเงี้ยหรือว่าคุยดีๆพูดพูดจาพอๆอะไรเงี้ยสามว่าหายแล้วมัสิงสิงแปดเลยครับคีย์ก็จะลงไปเรื่อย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 เขึ้นไปเรื่อยๆเรื่องหนึ่งที่พอจะนึกได้ว่าแบบอ้าวงอนหรอ จริงๆมันเป็นมันก็จะมีแบบอย่างบางทีเราคุยกันอย่างเงี้ยน,นั่งนั่งในรถอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเล่าเรื่องของเขาแล้วบางทีเราเป็นพวกแบบอ่ะขับรถอยู่โฟกัสที่ถนนแล้วก็พ,พูดพูดเรื่องของตัวเองเสร็จลวแล้วขับรถไปฟังเพลงเขาก็เล่าปุ๊บปุ๊บแต่ว่าเราเหมือนจะไม่ฟังเขาเขาก็จะงอนแต่เราก็บอกหูเราฟังอยู่นะแต่ว่าแค่เรามองถนนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบไม่พูดละจังใจกันอยู่แอ๋อ อะไรในความในใจก็ับเนี่ยอันนี้เรื่องควาหรือเรื่องออฟอะไรอะไรแต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นตลกตลกน่ารักกันไปอะไรอยย่างงเี้กี่ปีแล้วของการคบกันผมว่าน่าจะมีแบบสามว่าสามปีอะไรอย่าก็ยังหวานแล้วก็ค้างรักเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันก็เป็นในเวที่แบบว่าโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่โอเคครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ